ก่อนหน้านี้ซื่อเฟิงให้ความสนใจกับการผ่านการทดสอบอย่างเดียว แม้แต่เมื่อเขาอัปเกรด Abyssal Blade ไปเลเวล ยี่สิบ เขาก็เพียงแค่เลือก Dark Gold Weapon เลเวล ยี่สิบ แบบสุ่มเท่านั้น ศาลเทพแห่งสงคราม เป็นหนึ่งในพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรแห่งเทพ นี่เป็นความจริงที่ยังคงอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ซื่อเฟิงสามารถสัมผัสความจริงนี้ได้อย่างเต็มที่ เพียงแค่ดูบุคคลสำคัญต่างๆ ในบัลลังก์นิรันดร์ลงมือปฏิบัติ ดังนั้นจึงจินตนาการได้ว่าคลังสมบัติของศาลเทพแห่งสงครามจะร่ำรวยขนาดไหน เกี่ยวกับระบบแลกเปลี่ยนของศาลเทพแห่งสงครามนี้ ผู้เล่นจะเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ หลังจากได้รับ First Clear ในทีม dungeon สำหรับ ร้อย คน อย่างไรก็ตาม คนคนหนึ่งจะต้องใช้ชื่อเสียงกับศาลเทพแห่งสงครามจำนวนมาก เพียงเพื่อแลกเปลี่ยนไอเทมไฟโกในอาณาจักรแห่งเทพ ชื่อเสียงกับศาลเทพแห่งสงคราม มีชื่อเสียงเรื่องความยากอย่างมากในการได้รับ อย่าว่าแต่จะมาพูดถึงการตอบสนองชื่อเสียงที่ต้องการสำหรับการแลกเปลี่ยนไอเทม epic หากไม่ใช่เพราะ quest ของเขา ซื่อเฟิงจะไม่มีโอกาสแลกเปลี่ยนไอเทมอันดับ epic เขาจะไม่มีโอกาสได้เห็นพวกมันด้วยซ้ำเขาจะไม่ได้รับโอกาสได้เห็น Divine Artifact ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย ไม่ทราบว่า Divine Artifact แบบไหนบ้าง ที่อยู่ในคลังสมบัติของศาลเทพแห่งสงคราม หัวใจของซื่อเฟิงเต็มไปด้วยความคาดหวัง ขณะที่เขากรองหน้าต่างแลกเปลี่ยนให้แสดงเฉพาะ Divine Artifact Divine Artifact ทั้งหมด สอง ชิ้นถูกแสดง Luminous Starlight อันดับ Divine ไม้เท้าสองมือ ข้อกำหนดอุปกรณ์ ความแข็งแกร่ง สามพัน ความฉลาด แปดพัน คะแนนบุญกุศลที่ต้องการ สองแสน คะแนน Sky Frost Blizzard อันดับ Divine หอกสองมือ ข้อกำหนดอุปกรณ์ ความแข็งแกร่ง หมื่น ความฉลาด สี่พัน คะแนนบุญกุศลที่ต้องการ สองแสนห้าหมื่น คะแนน แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเห็นคุณสมบัติที่แท้จริงของไอเทมสองชิ้นนี้ แต่เพียงแค่คะแนนบุญกุศลที่ต้องการ และข้อกำหนดอุปกรณ์ของ Divine Artifact สองชิ้นนี้ ก็ทำให้ซื่อเฟิงพูดไม่ออก อย่างสิ้นเชิง คนเราสามารถใส่ Divine Artifact เหล่านี้ได้หรือ ซื่อเฟิงมีข้อสงสัย เป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงเลยสำหรับคนที่จะมีความแข็งแกร่งหนึ่งหมื่นแม้ในช่วงเฟื่องฟูของเขา ซื่อเฟิงยังไม่เคยเข้าใกล้การตอบสนองเช่นนั้นเลย หลังจากดู Divine Artifact จนพอใจแล้ว ซื่อเฟิงกรองหน้าต่างให้แสดงเฉพาะไอเทมอันดับ epic ทันที รายชื่อไอเทมที่มีไม่สิ้นสุดปรากฏต่อหน้าเขา การมองดูผ่านๆครั้งเดียว ก็บอกซื่อเฟิงได้ว่ามีไอเทมที่แสดงมากกว่าหมื่นรายการ และเขาไม่สามารถช่วยได้ แต่หวังว่าเขาจะสามารถเอาพวกมันทั้งหมด ไปเติมคลังสินค้าของกิลด์ตัวเอง หากคลังสินค้าของ Zero Wing มีไอเทมอันดับ epic จำนวนมากเก็บไว้ข้างใน การครองไปทั้ง Star Moon Kingdom จะไม่ใช่ปัญหา อย่าว่าแต่จะมาพิชิต White River City อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงความคิดชั่วคราว ซื่อเฟิงมีคะแนนบุญกุศล หกพันแปดร้อย คะแนนในตอนนี้ และเขาสามารถแลกเปลี่ยนไอเทมอันดับ epic ได้เพียงชิ้นเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ใช่งานง่าย ที่จะเลือกไอเทมที่เหมาะสมกับตัวเองจากไอเทมหลายหมื่นชิ้นนี้ พอเป็นไปได้เรื่องเรื่องอาวุธไว้ก่อน เกราะน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ซื่อเฟิงคิด ในปัจจุบันเขามี Magic Weapon Abyssal Blade แล้ว Purgatory Shadow อันดับ Dark Gold ที่เขาถืออยู่ตอนนี้ ก็เพียงพอสำหรับตัวเขาในปัจจุบัน หากเขาต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อันดับ Mysterious Iron และ Secret Silver ที่เขายังใช้อยู่ แต่เมื่อซื่อเฟิงมองดูรายการอุปกรณ์อย่างยาว จิตใจของเขาก็ปวดหัวกับการตัดสินใจ อย่างไรก็ตาม ซื่อเฟิงก็ยังสามารถเลือกเกราะอกที่ดีสักสองสามชิ้นที่ดึงดูดความชื่นชอบ ไม่เพียงแต่เกราะอกเหล่านี้ให้ความแข็งแกร่งและความคล่องแคล่วจำนวนมาก บางชิ้นยังให้ความฉลาดเพิ่มเติม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ซื่อเฟิงต้องการในตอนนี้ ในขณะที่เดียวกัน ระดับการใช้งานของเกราะอกเหล่านี้อยู่ในช่วงเลเวล ยี่สิบ ถึงเลเวล แปดสิบ และพวกมันทั้งหมดเป็นอุปกรณ์ epic ที่สามารถ level up ได้ถึงเลเวล หนึ่งร้อย หนึ่งในเกราะอกเหล่านี้เรียกว่า Purple Fire Battle Armor และต้องการคะแนนบุญกุศล ห้าพัน คะแนน มันเป็นเกราะอกที่เน้นคุณสมบัติความแข็งแกร่งเป็นหลัก นอกจากนี้ยังให้ความฉลาดในจำนวนหนึ่งด้วย อีกชิ้นหนึ่ง เรียกว่า Merciless และต้องการคะแนนบุญกุศล ห้าพันสามร้อย คะแนน มันเป็นเกราะอกที่เน้นความแข็งแกร่งเป็นหลักเช่นเดียวกัน และให้ความฉลาดในจำนวนหนึ่งด้วย เกราะอกชิ้นสุดท้ายที่ดึงดูดความชื่นชอบของซื่อเฟิง เป็นเกราะอกที่เรียกว่า Carnage Chest Protector มันต้องการคะแนนบุญกุศล หกพัน คะแนนในการแลกเปลี่ยน และให้ความแข็งแกร่ง ความคล่องแคล่วและความฉลาดในจำนวนที่สมดุล การออกแบบของเกราะอกก็ดีมาก และเป็นเกราะอกที่ชื่นชอบที่สุดของทั้ง สาม ชิ้น อย่างไรก็ตาม หากเขาแลกเปลี่ยน Carnage Chest Protector เขาจะไม่สามารถทำอะไรมากกับคะแนนบุญกุศลที่เหลือ ลองดูไอเทมอื่นก่อนเถอะ หลังจากใคร่ครวญเล็กน้อย ซื่อเฟิงกรองหน้าต่างให้แสดงเครื่องประดับ ที่มีข้อกำหนดอุปกรณ์ขั้นต่ำเลเวล ยี่สิบ คะแนนบุญกุศลของศาลเทพแห่งสงครามมีค่ามาก ดังนั้นเขาจำเป็นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการใช้จ่าย หลังจากใคร่ครวญรายการ